สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Rider Krub ช่องสำหรับคนรักมอเตอร์ไซค์ตัวจริง ที่เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถมอเตอร์ไซค์รุ่นเด็ด รุ่นแรงรุ่นที่หลายคนใฝ่ฝันอยากครอบครอง รวมถึงรถใหม่ๆที่เพิ่งเปิดตัวกันสดๆร้อนๆ และวันนี้บอกเลยว่าใครที่เป็นสายบิ๊กไบค์สายซูเปอร์สปอร์ตตัวแรงต้องห้ามพลาด เพราะเราจะพาไปเจาะลึกอีกหนึ่งตำนานแห่งความเร็วระดับโลก กับ Kawasaki ZX14R รุ่นปี 2025 รุ่นล่าสุดจากค่ายเขียวที่ยังคงความแรง และความดุดันเอาไว้อย่างเต็มพิกัด พร้อมทั้งอัปเกรดฟีเจอร์และดีไซน์ให้ล้ำยุคยิ่งกว่าเดิม ถ้าพูดถึงชื่อ Kawasaki ZX14R หรือที่หลายคนรู้จักกันในชื่อ Ninja ZX14R ต้องบอกเลยว่านี่คือรถที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนาน และถือเป็นมอเตอร์ไซค์ที่เร็วที่สุดในโลกช่วงหนึ่ง ด้วยเครื่องยนต์ขนาดใหญ่ถึง 1,441 ซีซีพร้อมเทคโนโลยีสุดล้ำที่ออกแบบมาเพื่อให้ครองถนนและสนามแข่งได้อย่างมั่นใจ รุ่นนี้เปิดตัวครั้งแรกในปี 2006 และกลายเป็นที่กล่าวถึงในวงการบิ๊กไบค์มาโดยตลอด จนถึงปี 2025 ที่ทางคาวาซากิตัดสินใจคืนชีพอีกครั้งในรูปแบบที่ทรงพลังกว่าเดิม สำหรับปี 2025 นี้คาวาซากิ ZX14R ได้รับการปรับโฉมใหม่ให้เข้ากับยุคสมัย ทั้งในด้านของดีไซน์และเทคโนโลยี จุดเด่นที่เห็นได้ชัดเลยคือเรื่องของชุดแฟริงใหม่ที่ดูโฉบเฉี่ยวและมีความเป็นอากาศพลศาสตร์สูงขึ้นกว่าเดิม โคมไฟหน้าถูกปรับให้เป็นแบบเลดเต็มระบบเพิ่มความสว่างและปลอดภัยในการขับขี่ยามค่ำคืน และยังมีไฟ DRL ที่ดีไซน์ออกมาได้อย่างลงตัวให้ลุคที่ดุดันแบบสปอร์ตเต็มขั้น ในเรื่องของขุมพลังคาวาซากิ ZX14R 2025 ยังคงใช้เครื่องยนต์ 4 สูบเรียงขนาด 1,441 ซีซีระบายความร้อนด้วยน้ำพร้อมระบบหัวฉีดอิเล็กทรอนิกส์แบบ Dual Throttle Valve ซึ่งให้แรงบิดมหาศาลตั้งแต่รอบต่ำจนถึงรอบสูง ด้วยพละกำลังกว่า 210 แรงม้าที่ 10,000 รอบต่อนาทีและแรงบิดสูงสุด 158 นิวตันเมตรที่ 7,500 รอบต่อนาทีทำให้ ZX14R สามารถทะยานจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ภายในไม่ถึง 2.7 วินาทีเรียกได้ว่าแทบจะเป็นรถสปอร์ตในคราบทัวริงเลยทีเดียว สิ่งที่พิเศษสำหรับรุ่นปี 2025 นี้คือคาวาซากิได้อัปเกรดระบบควบคุมต่างๆ ให้ทันสมัยมากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมการทรงตัว KTRC Kawasaki Traction Control ระบบ KIBS Kawasaki Intelligent Anti-Lock Brake System ที่ช่วยให้เบรกมีประสิทธิภาพสูงสุดแม้ในสภาวะฉุกเฉิน รวมถึงโหมดขับขี่ที่ปรับได้ตามความต้องการถึง 3 โหมดได้แก่ Full Power Middle Power และ Low Power ที่สามารถเลือกใช้งานได้ตามสภาพถนนและอารมณ์ของผู้ขี่ จอแสดงผลของรุ่นนี้ก็ถูกยกระดับให้เป็นแบบ TFT Full Color ขนาด 5 นิ้วรองรับการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่านแอปพลิเคชัน Kawasaki Radiology ที่สามารถดูข้อมูลต่างๆ เช่นระยะทางอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงการแจ้งเตือนบำรุงรักษาและการอัปเดตซอฟต์แวร์ของตัวรถ ช่วงล่างของ ZX14R 2025 ก็ยังคงความแน่นหนึบเช่นเดิมด้วยโช้คหน้าแบบ upside down ขนาด 43 มิลลิเมตร จาก KYB ที่สามารถปรับระดับได้หลายทิศทาง และโช้คหลังแบบโมโนช็อคพร้อมระบบปรับ preload และ rebound ให้เหมาะสมกับสไตล์การขับขี่ไม่ว่าจะเป็นทางตรงยาวหรือโค้งโหดๆ ระบบเบรกก็ยังคงไว้ใจได้ด้วยดิสเบรกหน้าคู่ขนาด 310 มิลลิเมตร พร้อมคาลิเปอร์เบรกแบบ Radial Mount จาก Brembo และดิสหลังเดี่ยวขนาด 250 มิลลิเมตร พร้อมระบบ ABS ทั้งหน้าและหลังที่ตอบสนองได้แม่นยำ ช่วยให้การขับขี่เต็มไปด้วยความมั่นใจ ในส่วนของดีไซน์และความรู้สึกในการขับขี่ Kawasaki ZX14R 2025 ยังคงเอกลักษณ์ของความใหญ่และความมั่นคงที่ทำให้หลายคนหลงรัก เบาะนั่งที่ถูกออกแบบให้ต่ำลงเพียง 800 มิลลิเมตร ทำให้ผู้ขี่ควบคุมรถได้ง่ายขึ้น แม้จะเป็นรถที่มีน้ำหนักกว่า 269 กิโลกรัม แต่ด้วยการกระจายน้ำหนักที่ดีทำให้ไม่รู้สึกว่าหนักจนเกินไปในการขับขี่ ถังน้ำมันมีความจุถึง 22 ลิตรเพียงพอต่อการเดินทางไกลโดยไม่ต้องกังวลว่าจะต้องเติมน้ำมันบ่อย และยังคงจุดเด่นของ ZX14R คือการเป็นสปอร์ตไบค์ที่สามารถใช้เดินทางไกลได้สบายๆเหมือนกับรถทัวริง เรื่องของเสียงเครื่องยนต์ก็ยังคงดุดันสะใจเหมือนเดิม ด้วยท่อไอเสียคู่แบบเมกาโฟนที่ให้เสียงทุ้มต่ำแต่ก้องกังวาน โดยเฉพาะเวลาขึ้นรอบสูงเสียงของเครื่องยนต์จะพุ่งทะยานราวกับอยู่ในสนามแข่งเลยทีเดียว และนี่คือสิ่งที่ทำให้หลายคนยอมตกหลุมรักเจ้า ZX14R ตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้ยินเสียงเครื่องยนต์ของมัน สำหรับราคาจำหน่ายของ Kawasaki ZX14R 2025 ในประเทศไทยณตอนนี้ยังไม่มีการเปิดเผยอย่างเป็นทางการจาก Kawasaki ไทยแลนด์แต่จากข้อมูลที่ได้รับจากต่างประเทศ คาดว่าราคาจำหน่ายจะอยู่ที่ประมาณ 730,000 ถึง 790,000 บาท ขึ้นอยู่กับภาษีนำเข้าและออปชั่นพิเศษที่เลือกเพิ่มเติม อย่างไรก็ตาม ZX14R 2025 ถือเป็นรุ่นที่คุ้มค่าทั้งในแง่ของสมรรถนะ ความคลาสสิกและความสวยงามซึ่งเหมาะสำหรับคนที่ต้องการรถที่มีความแรงแบบสุดขีด พร้อมกับ feeling การขับขี่แบบรถสปอร์ตแท้ๆที่มาพร้อมกับความสะดวกสบายเหมือนรถทัวริงระดับพรีเมียม ใครที่กำลังมองหารถบิ๊กไบค์ระดับ 1,400 ซีซีที่สามารถใช้ทั้งในเมืองทางไกลและสนามแข่งได้อย่างสบายต้องบอกเลยว่า Kawasaki ZX14R 2025 คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม เพราะมันรวมทุกอย่างที่บิ๊กไบค์ควรมีไว้ครบ ไม่ว่าจะเป็นพละกำลังเทคโนโลยีความสวยงามและความเป็นตำนาน และที่สำคัญคาวาซากิยังมีศูนย์บริการมาตรฐานครอบคลุมทั่วประเทศ มีอะไหล่พร้อมและช่างที่ชำนาญการเฉพาะทางทำให้ผู้ใช้มั่นใจได้ว่าจะได้รับการดูแลอย่างดีตลอดอายุการใช้งาน หากคุณเป็นคนหนึ่งที่หลงใหลในความแรง ความดุดันและความแตกต่าง ZX14R 2025 อาจเป็นคำตอบที่คุณตามหามานานรถคันนี้ไม่ได้มีดีแค่ความเร็ว แต่ยังมีจิตวิญญาณของความเป็นนักสู้ และความคลาสสิกที่ยังคงอยู่ในทุกสายตาเมื่อมันวิ่งผ่าน สุดท้ายนี้หากคุณชื่นชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Rider Krub ของเราเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดการอัปเดตรถรุ่นใหม่ๆจากทั่วทุกมุมโลกเราจะพาคุณไปสัมผัสกับทุกความมันบนสองล้อ กับเรื่องราวของรถจักรยานยนต์ที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน